ทุกคนสงสัยไหมคะว่าอาณาจักรโบราณที่เรารู้กันดีว่าอลังการใหญ่โตมากๆเนี่ยอย่างนครวัดนครธมทำไมถึงล่มสลายและล่มสลายเมื่อใด เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นยังไงนะคะครูอ้อนไปศึกษาจากบทความของนักวิจัยจากโคลัมเบียนะคะเขาบอกว่าเหตุที่นครวัดล่มสลายเนี่ยเป็นเพราะว่าเกิดภัยแล้งค่ะ ซึ่งภัยแล้งนั้นนะคะทำให้ผู้คนเนี่ยอพยพออกไปตั้งถิ่นฐานในที่อื่นๆนะคะ และเป็นการศึกษาจากวงปีของต้นไม้ค่ะ โดยที่ประชาชนที่อาศัยตอนนั้นเกือบ 1 ล้านคน ซึ่งตอนนั้นนะคะเขาก็อพยพไปอยู่ข้างนอกนะคะก็มีการตัดต้นไม้ทำลายป่าและดินก็เสื่อมสภาพทำให้ขาดแคลนนะคะ ในเรื่องของการทำมาหากิน จึงทำให้ดินแถวนั้นนะคะ เกิดความแห้งแล้ง และทีนี้เนี่ยก็ขาดแคลนอาหารนะคะ และสุดท้ายก็ทำให้นครวัดเนี่ยล่มสลายลง แล้วทุกคนคิดยังไงคะ มีคอมเมนต์เรื่องอะไรบ้างบอกครูอ้อนด้วยนะคะว่า